รีวิวทีวี QNED รุ่นใหม่ล่าสุดจาก LG ปีนี้ เทคโนโลยีภาพแบบ QNED หรืออาจจะเรียกสั้นๆว่า QNED ก็ได้นะคุณผู้ชม จากทาง LG เนี่ยมีการเปิดตัวมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะฮะ ซึ่งปีนี้ก็เป็นรุ่นที่ สอง แล้วต่อยอดมาจากเมื่อปีที่ผ่านมา เมื่อปีที่ผ่านมา QNED จะเป็นรุ่น เก้าสิบเอ็ด นะฮะ ส่วนปีนี้ เก้าสิบเอ็ด ก็ยังมีเหมือนเดิม แต่ว่าที่เพิ่มเติมมานะฮะ มีรุ่น QNED แปดสิบหก ด้วย ก็เป็นการเพิ่ม line up เพิ่มไซส์ ห้าสิบห้า นิ้วนะครับผม เล็กลงมาเจาะกลุ่มตลาด Home Use ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง มาดูกันดีกว่าครับว่า QNED แปดสิบหก ปีนี้เพิ่งได้มาสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ อยู่ที่โชว์รูม avvalue ทำอะไรได้บ้าง เรื่องแรกนะฮะ อันนี้สำคัญมากเลยก็คือ QNED คำจำกัดความของมันนะฮะ Q ถ้าจะพูดง่ายๆ ก็คือ Quantum Dot นั่นเองนะฮะ เป็นการใช้อนุภาคควอนตัมเพื่อที่จะให้แสงออกมาเนี่ยนะ เวลานำเสนอผ่านหน้าจอออกมาแล้วเนี่ย มีความคมชัดสดใสสมจริงมีชีวิตชีวามากขึ้นนะฮะ ส่วน N ก็คือ NanoCell นั่นเองนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของทาง LG ที่ระยะหลังๆมานะฮะ เราจะได้ยินกันมากขึ้น ก็เป็นเทคโนโลยีในการกรองสีกรองแสงต่างๆ ที่ไม่บริสุทธิ์ออกไปนะฮะ ส่วน แอล อี ดี ก็คือเทคโนโลยี Backlight นั่นเองนะครับผม มีเทคโนโลยี Backlight อยู่หลากหลายประเภทด้วยกัน แต่ถ้าเป็น QNED QNED เนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้แบบ Edge นะฮะเขาจะใช้แบบว่า Backlight แบบเต็มแผงเลยแบบ Full Array อยู่ข้างหลัง ผลก็คือเวลาคุณดูภาพที่มี contrast สูงๆเนี่ยนะเขาจะสามารถ dim ภาพได้เป็นตำแหน่งละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเอง และยิ่งละเอียดไปกว่านั้นนะฮะ ในส่วนของหลอดแต่ละหลอดของเขาก็ไม่ใช่หลอด แอล อี ดี ทั่วๆไปด้วยนะฮะ จะเป็นหลอดแบบมินิ แอล อี ดี เล็กลงไปอีก เพราะฉะนั้นนอกจากภาพจะสามารถ dim แสงได้เป็นตำแหน่งแล้วนะครับ ได้เป็นโซนได้ค่อนข้างละเอียดถี่แล้ว ในส่วนของหลอดจอก็ทำให้ contrast เนี่ยนะมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นอีกนะฮะ ก็ได้ในเรื่องของความละเอียด contrast ได้ในเรื่องของการแสดงผลภาพและสีนะฮะ คราวนี้มาดูสเปคอื่นๆกันบ้าง เรื่องของการดีไซน์นะฮะ ในส่วนของขาตั้งก่อนนะฮะ เริ่มที่ฐานจะเป็นแบบพระจันทร์เสี้ยวนะฮะ จะเป็นแบบโค้งนะ ก็มีการเล่นดีไซน์ให้ดูแบบว่ามี creativity นะฮะ นอกจากนั้นในเรื่องของจอมีความบางนะครับ modern จะเป็นสีดำนะฮะ ก็เหมาะกับการใช้งานในบ้านนะฮะ เวลาแบบว่าวางไว้ในห้องรับแขกขนาด ห้าสิบห้า นิ้วนะฮะ แบบนี้เนี่ยกำลังดีเลย มาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะ ด้านหลังเนี่ยมีความแข็งแรงทนทานนะฮะ ดีไซน์ look เขาออกมาเนี่ยดูมีความแข็งแกร่ง ก็จะพูดว่าคล้ายๆนะ คล้ายๆก็ได้กับทีวีรุ่นท็อปของเขาที่เป็น โอ แอล อี ดี นะฮะ รุ่น G นั่นเอง มาดูสเปคข้างในกันบ้างดีกว่านะฮะ ว่าจะตอบโจทย์คอเกมคอหนังกันแค่ไหนครับ ชิปประมวลผลภายในนะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ Alpha เซเว่น Generation ที่ ห้า แล้วนะครับ จาก Gen สี่ ตัวจอเป็น Full Array Mini แอล อี ดี ให้ความคมชัด Contrast ที่เหนือกว่า ส่วนการเล่นเกมนะครับ รองรับไม่ว่าจะเป็น เอช ดี อาร์ เท็น Pro เอช แอล จี เอช จี ไอ จี สี่ เค ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะฮะ ส่วน วี อาร์ อาร์ Variable Refresh Rate ก็จะเป็นของทาง FreeSync ด้านระบบเสียงของเขานะครับ ตัวนี้รองรับ Dolby Atmos ก็ใครที่อยากจะเอาไปต่อกับภาพยนตร์ต่างๆนะครับ ที่เล่นสามารถเล่นไฟล์ Atmos ได้เนี่ยก็ถือว่ามันกันเลยนะฮะ เพราะว่าเสียงเนี่ยออกมารอบทิศทางรวมถึงด้านบนด้วย ส่วนในกรณีที่ไม่มี Dolby Atmos ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าเจ้าตัวทีวีตัวนี้นะฮะสามารถจำลองเสียงแบบ ห้าจุดหนึ่งจุดสอง ได้นะฮะ นอกจาก surround ที่มีในปีที่ผ่านมาเป็น ห้าจุดหนึ่ง แล้วเนี่ย ก็ยังมีจุดสองแถมให้ด้วยนะฮะ ก็คือเสียงที่มาจากด้านบนเป็นการจำลองเสียงต้องบอกว่าคล้ายๆ Atmos ครับ นี่เห็นไหมครับคุณผู้ชมนะ ในกรณีที่คอนเทนต์ของเราเนี่ยสังเกตง่ายๆเลยนะฮะ เช่น Netflix เป็นต้นนะฮะจะมีเขียนเลยนะฮะ สังเกตได้ว่าจะมี Dolby Vision แล้วก็มี Dolby Atmos นะฮะ ถ้าเขียนอย่างนี้ขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าคอนเทนต์ของคุณเนี่ยสามารถเล่น Dolby Atmos ได้ ทีวีตัวนี้ก็สามารถรองรับได้นั่นเองนะฮะ การใช้งานของเขานี่ Magic Remote เจ้าเก่าของเขานะครับ เจ้าประจำเลยนะฮะ ก็สั่งงานง่ายสั่งคล่องนะฮะ สามารถสั่งการด้วยเสียงเป็นภาษาไทยได้ด้วย ระบบปฏิบัติการก็เป็นระบบใหม่ล่าสุดนะครับ Web โอ เอส ยี่สิบสอง จากทาง LG เขาเลย แล้วก็ปีนี้นะฮะมีเพิ่มเติมฟังก์ชันต่างๆ มาค่อนข้างที่จะหลากหลายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Sport Alert เนี่ยนะ คุณสามารถเข้าไปได้เลยนะฮะ ไม่ต้องเข้าแอปแล้วนะครับ เข้าไปดูการแจ้งเตือน Live Score กีฬาต่างๆได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเชียร์หงส์นะเชียร์ปีศาจแดงนะครับผมหรือว่าเชียร์สิงโตคำรามนั่นเอง ก็เหมาะกับคนที่เชียร์แบบเฉพาะกิจนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเปิดฤดูกาลแล้วนะฮะใครเชียร์ทีมไหนก็สามารถอัปเดตสกอร์แบบสดๆกันได้เลยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะฮะก็คือการที่เขาเนี่ยทำทางลัดต่างๆ ให้ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Messenger นะฮะเอาไว้พูดคุยแชท Facebook นะฮะแล้วก็นี่ครับ Google Facebook ที่สำคัญครับนี่ครับไม่ว่าจะเป็นแอปนะสีส้ม สีน้ำเงินสีอะไรมาหมดเลยนะครับ สามารถ F ของกันได้เลยนะคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปแบบ shortcut แบบนี้ได้นะก็จะลิงก์เข้าไปที่เว็บของเขาได้เลยใช้งานง่ายและสะดวกมากขึ้น นอกจากนั้นอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่บางคนที่เป็นสาวกของทาง LG เนี่ยนะอาจจะได้ใช้กันนะฮะก็คือในส่วนของนี่ฮะ Smart Home นั่นเอง ระบบ ไอ โอ ที Internet of Things นะฮะถ้าคุณมีสินค้าของทาง LG ที่รองรับ ThinQ เอ ไอ นะครับนี่นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้า ไม่ว่าจะเป็นพัดลม แอร์ ตู้เย็น ทีวีต่างๆนะฮะ คุณผู้ชมก็สามารถลิงก์เข้ากับระบบนี้ได้นะฮะ ก็สามารถสั่งการผ่านเจ้าทีวีเป็นตัว hub ได้เลย เรื่องการ cast หน้าจอนะฮะคุณผู้ชม นอกจากที่จะสามารถ cast จากมือถือขึ้นไปบนทีวีได้แล้วแบบทั่วๆไปก็คือ Apple AirPlay ทู นะฮะ คุณผู้ชมสามารถที่จะแบ่งจอได้เป็น สอง จอด้วยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะ cast มือถืออันนึงนะ แล้วก็จะดูหนังอีกจอหนึ่งนะเป็นซ้ายขวาแบบนี้ หรือว่าอาจจะเป็นงานประชุมสำคัญนะฮะวิดีโอคอลใหญ่ๆเลยนะฮะ แล้วช่องเล็กๆแบบนี้เป็น Picture in Picture ก็อาจจะดูบอลไปด้วยก็ได้นะฮะ อันนี้ก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกได้นะฮะ ก็เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจนะฮะสำหรับรุ่นนี้ เพิ่มเติมกันมาให้อีกหน่อยนะฮะ ในเรื่องของแอป นอกจาก YouTube แล้วนะฮะ นอกจาก Netflix ที่เราคุ้นเคยกันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ มีหลายแอปที่กำลังเข้ามาตีตลาดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ฮะ Disney Hotstar นะฮะ Disney Plus Hotstar ในส่วนของ iQIYI นะฮะจากทางจีนนะฮะ แล้วก็วิวด้วยนะฮะจากเกาหลีนะฮะ นอกจากนั้นก็ยังมี Prime Video ด้วยนะ เดี๋ยวนี้ผมเห็นเขาเอาตุ๊กตาหมีมาวางไว้บนสำล้อนะฮะ ก็เดี๋ยวนี้มีหลากหลายแอปเลยที่เข้ามาโปรโมทในไทยนะ ใครที่เป็นสาวกใครที่เป็นสมาชิกแอปไหนนี่ฮะ ปีนี้เนี่ยรองรับกันหลากหลายครบถ้วนแล้วนะฮะ และเรื่องสุดท้ายนะครับ ด้านหลังของจอนะฮะมีช่องอะไรมาบ้างนะครับ ก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น สองจุดหนึ่ง นะฮะ สอง ช่องเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะฮะ หรือว่าจะเป็น อี เอ อาร์ ซี ที่คุณจะไปต่อเป็น Dolby Atmos แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดศูนย์ อีก สอง ช่องนั่นเอง นอกจากนั้นก็ยังมีช่องเสียบสาย ยู เอส บี สอง ช่อง ช่องเสียบสาย แลน นะฮะ แล้วก็ Optical ส่วนขนาดไซส์ต่างๆนะฮะ มีให้กัน สาม ไซส์ด้วยกันนะครับสำหรับเจ้า QNED รุ่นนี้นะครับ ก็คือ ห้าสิบห้า หกสิบห้า และ เจ็ดสิบห้า นิ้วนั่นเองนะฮะ ก็ตอบโจทย์ไม่ว่าจะอยู่ในห้องนั่งเล่น อยู่ในคอนโดนะฮะ ไปจนถึงห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่นะฮะ มาคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะฮะ รุ่นนี้ถือว่ามีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจากเมื่อปีที่ผ่านมาที่เปิดตัวมานะฮะ ก็มีการ เพิ่มขนาด ห้าสิบห้า นิ้วมาตอบโจทย์การใช้งานในบ้านหรือในคอนโดที่มีพื้นที่จำกัดมากขึ้นนะฮะ ถือว่าใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น แล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆออกมารองรับมากขึ้นฟังก์ชัน ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ต่างๆเนี่ยถือว่าพัฒนาออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ ส่วนการเล่นเกมการดูหนังต่างๆ ภาพก็ถือว่าเป็นระดับ สี่ เค นะฮะ ระดับ Mini แอล อี ดี Contrast เนี่ยถือว่าโอเคอยู่แล้วนะฮะ แต่มีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ นอกจากการเล่นเกม นอกจากการดูหนังแล้ว นั่นก็คือการชมทีวีฟรีทีวีทั่วๆไปนี่เองนะฮะ ตัวนี้เนี่ยยังไม่มีแอปพลิเคชันฟรีทีวีนั่นหมายความว่าคุณก็ยังต้องใช้ไม่ว่าจะเป็นกล่องไม่ว่าจะเป็นเสานะครับในการดูฟรีทีวีอยู่นะก็อยากมีให้เพิ่มนะในส่วนของแอปพลิเคชันฟรีทีวีก็ไม่ว่าจะเป็น True หรือ เอ ไอ เอส ก็ได้นะสำหรับผมนะอ่ะก็อยากจะให้มีอัปเดตกันสักหน่อย ท่านใดสนใจนะฮะสามารถมาดูตัวจริงก่อนได้นะครับที่โชว์รูม avvalue The Mall บางกะปิ หรือว่าคุณผู้ชมนะจะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์มากมายเลยนะครับ นี่ก็ใส่ไว้ใน description ข้างล่างแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องรู้ก่อนซื้อกันเยอะๆนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตทีวีมาใหม่นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ อย่าเพิ่งซื้อ